何もない僕らからカラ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 鈴が鳴る。
ไป กินดินกัน นะ เอากับอ้อยวันเมื่อไร
สวัสดีค่ะ
เออเล่นอยู่พี่
สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะพี่ดาว
ไปใส่ดินพยายามพี่เก้ยพยายามพี่เก้ยทั่ว
พี่ดาวมาเล่นน้ำ นี่ละรถรถเกตนี่ เกตดีคักเออ
เออรถเกียรติแล้ว
เอาขึ้นเบิ้งขึ้นเบิ้งดาว
มาเล่นซ้ำ
มาเล่นสามสิไปใส่
ไปหาน้องคนเดียว
อูจุกเอาจึก
ผมเล่นกินอ้อยแล้วก่อนจะค่อยไปเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อใหญ่พี่ค่ะเอากล้วยมาให้กินนะเจ้า กล้วยเจ้าแซ่ไว้แม่เอามาให้กินแน่ เออ โอ้ยหลงเพิ่นก็ได้ใส่เสียบักอย่างงามเนาะหลงเออ
ไปเสียไปยังกูเลย
โอ้ยเนาะ เล่นไรผู้ใดล่ะนั่น ฮะ เบิ่งขาเพิ่นสั่นเป็นหยังจังสั่นจังสั่น
หนาว
หนาวน่ะว้าย ปาด หนาวแห้งติ โอ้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 ได้ใส่เสียงามแต่เนาะ <laughs> มาเฝ้าน้อง โอ้ย พ่อใหญ่พริกเอาเอาเอากล้วยมาให้มิ่งให้ดาวกินแน่ มาแล้วมาแล้ว อารักขามาแล้ว <laughs> ไปทางใดก็แล่นนำเขา
โอ้ยไปกินอ้อยนั่น พอพอพอกินแม่อันนี้กินหมดก้อนอ้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ พ่อใหญ่พริกไปเอากล้วยมาให้กินก่อน เพิ่นยังเก็บอันของดีเพิ่นอยู่ เตะถิ่มดีดีได้เพิ่นนี่
โอ้ย
มาเด้อลูกมา ดาว กล้วยมาให้ดาวกินแน่ แกะใส่นี่ แม่หางดีกินอ้อยอยู่ อารักขาก็มา เพียบเลยอารักขาหุ่น เพิ่นจ้องเบิ่งทางเขา <laughs> หุ่น ผู้ใดสิมาเนาะเพิ่นสิว่า อืม อืม
ตอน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 พอกินบ่กินอ้อยตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกินกล้วยถ่ายกินกล้วยลูกถ่ายกินกล้วย
มามามากินมาได้กินมาได้อ้อยกินมาได้กินมาได้
อย่าเอาให้อัน
อ้อย
ลูกกินเถอะแม่หางดี ดาวบ่ทันได้นี่
ตอนตอนมาต้องเอาไม่กินลูก นี่อ้อยแล้ว
อืม เห็นอ้อย พู้นเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังกับแม่เพิ่น อากาศมื้อนี้คือสิเป็นจั่งซี้ครึ้ม
คุณคือฝนติ
ๆบ่สิลมแหละนี่ โอ้ อะดีใจดีใจ อะดีใจแล้วครับอะดีใจ เอ้อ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 
กินน้ำกันกินน้ำกัน
กินนำกันกินนำกันลูกกินนำ
โอ้ยหยาบไปเลยว่ะ
โอ้โห
เป็นเก้าเป็นยิงเอ้ย
เก่งแต่แต่เพิ่น พู้น
ในการดึงกระถางไปเลยว่ะ
อืม
อยู่ได้แล้วบ่ถึงเนาะ เอาบ่ที่
กินก่อนกินก่อนกินก่อนให้อ้ายกินนำให้อ้ายกินนำ
ดึงไปเลยว่ะลากไปเลยว่ะ อ่อน
โอ
เอ้
ยเนาะ
อ ไม่จะมาจีทีเถอะมิ่ง
<laughs>
เออ
เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ <laughs> เรื่องใหญ่กว่าหมู่เลยเรื่องกิน แกพี่ดาวกินนำแกพี่ดาวกินนำ พ่อเหรอเจ้าเอาอันให้พ่อเขาอั่นเอาให้กินเอา
ไม่กินดอกไม่กินดอกอยู่เงี้ยกินแน่มาแล้ว ถอยถอยถอยไปกินอ้อยแล้วปั๊บ
อืม เห็นอ้อยแล้ว เห็นอ้อยแล้ว เห็นอ้อยแล้วครับ เห็นอ้อยแล้ว
ถอย เอา
อ่ะกินกล้วยลูกกินกล้วย ดาวกินกล้วย
ไปพอแล้วหมดแล้วไปไว้
เนาะกล้วย
ไปทางดีก็ได้ตีเอาเออนั่นน่ะเออนั่นน่ะ
อืมเออ
มามามา
นั่นนั่น
มามามา
นั่น
น้อยน้อย
มามา
น้อยมาพี่น้อย
มา
เออนั่น
มา
ดาวนี่แหละไป ยุ่งกับเขา
มา
ให้ผมเล่นน้ำแน่ผมคืนหอดน้องพุ่น
มึงไปจับงูเขียวดาว
เออ เอา เอา ไปเฮ็ดอีหยังจังสันฮะ โอ้ เออ นั่น เอา
เออบนนั้นเลย
เออ เออ นั่น เออเอา
ต้องไม่ต้องเอาไว้ไม่ต้องเอาไว้เอาบนนั้น
กินเลย
เออเออเออ
หึ
เออ
หึ
เออเออมิงพันยันอันนี้
ฮะ <laughs> เห็นพี่หลงอ่ะ
มิงพันยัน ยันพี่หลง
เห็นพี่หลง
พี่หลง
นั่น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 
เฮ้
อ้อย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 
ถอย เอาถอยมา
เอาออกก่อนเอาออกก่อนลูกเอาออกก่อน เออ นั่น
เก็บเอา
เออ นั่น
มามาย้อนมาพี่
<laughs>
ไอ้ย้อนมาขันนอกพวกเลย
ให้หายดีก่อนให้หายดีก่อนดาว
เข้ากันนี่เลยกินอ้อยนั่น
เออ
เอ๊ะ
แม่แม่
การเอา
แม่แม่ แม่แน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 ่
ไปเด็กคือลูกมันเลยตัว
อืม
เฮ้ยคือลูกตีไว้นะ อย่าดื้ออย่าดื้อปฏิบัติดีเนาะ
อย่าดื้อแล้ว
เออแล้ว เดี๋ยวก็ถึกตีเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึกแม่หางดีตียานไปงัดนี่ยังจะสั่น
ฮ่าฮ่าฮ่า
แม่น ต้นของผมนี่แหละตัว
คือกันผมก็แน่คือกันครับ <chuckles>
เฮ้เฮ้ เออเอาง่าไปงัดเพิ่นเนาะ
<chuckles>
เอาโอ้ยเดี๋ยวไปหางตีตีเอาเดี๋ยวบัดนี้ เห็นบ่มิ่งกับแนมหนาเดี๋ยวบัดนี้ เออนั่นน่ะ
เนาะ
เออนั่นน่ะมิ่งดาว
หายแล้ว บักเต้าหายแล้วพุ่น
เออมิ่งไม่ให้เรา
สิเข้าไปบ่มื้อนี้ดาว
ฮะ
สิเข้าไปบ่มื้อนี้
บ่ที่ไปจะไหนผมกำลังหาบ่ทันดี
<chuckles> ถอยถอยหน่อยถอย
เล่นน้ำกันเล่นน้ำกันอยู่น้ำกันเดี๋ยวแม่หางดีตีได้ได้ดื้อ โอ้จับดึงหางอืม
เนี่ย ฮ่า
มิ่งเกือบจับดึงหาง
ฮ่าฮ่า
เออ อ่า อ่า เกือบแล้วเกือบหางขาดแล้ว
ขี่ได้ตัวเนาะเขาก็อันมันก็มีมอเตอร์ไปเนาะ เอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะข้าวหอม <chuckles> ไปไหนคะ เล่นกับน้องดาว นี่เด้น้องดาวนี่เด้นี่เด้น้องดาวพุ่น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  เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ดาวเดี๋ยวบัดนี้
เออ เออ
เพิ่นตอนลูก
เอ๊ะพุ่นพุ่น
เครียดเหรอ ตั้งแม่ตั้งลูกได้ไปลุ่มละบัดนี้ลุ่มดาวเหรอดาวสู้
ไปโรงเรียนเหมือนกันใช่ไหม
ลงซอย ลงลงลงมาซอยเนี่ย
เอา <chuckles>
หนูยังไม่ได้อาบน้ำเที่ยงนี้จะไม่ไป
เอ๊ะ
นี่หยังสิไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
อ่ากูบ่หนาวบ่พูด
หนาวดอกไปโลด
แต่ว่าเอา
เอาดาวเฮ็ดหยังเดือนอ่อน
ลุ่มกันแรกดาวเรา
<laughs> มิ่งเอา
เอา โอ้ยตั้งแม่ตั้งลูกเลยไปลุ่มดาว
อืมเออ เอาลุ่มครับลุ่มลุ่มครับลุ่มสองลุมหนึ่งครับผม พุ่นอะ
ลงมาซอยน้องไม่ร้อน <laughs>
พุ่นอะพุ่นอะพุ่นอะเอ๊ ไปแล้ว
เออไปการสักยันสักไล่ให้ ดาวอีกเนาะ
รอครับรอผมรอผมเท่ครับ
น้อยน้อยน้อย
แน่นปึกแล้ว ข้าวหอมใส่ได้บ่ ใส่บ่ได้ดอก
ดาวไปย่อมเลย เกินไปเนาะ
ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ แม่แม่ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ